เดี๋ยวยังไม่บอกนะคะว่านี่ต้นอะไร
พี่รู้จักช่วยจังไหม สวยไหมคะครู
สวยมากค่ะ โอ้สูง ต้นนี้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ เช้านี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ ที่บ้านค่ะ คุณครูจะพาเพื่อนๆมาร่วมชมผลงานนะคะ ซึ่งเป็นการปลูกต้นไม้ที่ได้มาโดยบังเอิญค่ะ เมื่อวานคุณครูกับลูกๆนะคะ ก็ไปเที่ยวตลาดสีเขียวแบบไม่มีเป้าหมาย ก็คือไปดูต้นไม้กันเฉยๆ แต่สิ่งที่ได้มานั้นเกินคาดค่ะ เราได้ต้นไม้ไม้มงคลนะคะ มา2ต้น ต้นแรกที่คุณครูจะนำเสนอในตอนนี้ก็คือต้นล่ำซำค่ะ ตอนนี้ต้นไม้มาถึงบ้านคุณครูแล้วนะคะ เวลาประมาณ 17:45 น.ค่ะ ตอนนี้ก็ช่วยกันก่อนนะคะ มาดูเลยค่ะว่าเป็นอย่างไร
สวยไหมคะครู
สวยมากค่ะ โอ้สูง ต้นนี้จะโค่นเลยเนี่ย ใบมันร่วง แต่ยังเสียดายลำต้นอยู่นะ เกะกะไปไหม
ไม่เก๋ค่ะครูสวย
นะ เหรอ ลูกกำลังบอกว่าอีกต้นจะเอาไว้ที่นี่บอกไม่มีแล้ว ไม่มีที่ปลูก ขอเอาไปที่ไว้ที่สวน เดี๋ยวไป
ฟอร์มนี้แหละอ้วนสวย
สวยนะคะ ตั้งตรงนี้ก็สวยนะ
อันนี้ตัดออกแล้วก็ดึงได้เลยครับตัดติดได้
ต้นแผ่บารมีแดง เป็นต้นไม้ใหญ่ที่คุณครูซื้อมานะคะ ต้นที่2ค่ะ นี่ แผ่บารมีแดงค่ะ เราเอามาปลูกไว้ที่สวนนะคะนี่ตอนนี้ เราก็เอามาตั้งแต่เมื่อคืน เนี่ย ต้นเขาใหญ่มากเลย สูงน่าจะประมาณเกือบ4 เมตรนะคะเนี่ยเราเอาไปไว้ที่สวนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอามาปลูกค่ะ ปลูกกันตอนกลางคืน ซึ่งคุณครูไม่สามารถที่จะนำเสนอเปิดคลิปให้เพื่อนๆได้ชมได้ แต่เช้าวันนี้นะคะ ก็ตื่นขึ้นมาแต่เช้าลูกก็บริหารจัดการช่วยกันนะคะ ตั้งแต่ 6:30 นะคะ เกือบ 7 โมง เกือบ 10 โมง ผลงานที่ออกมานั้นเพื่อนไปชมกันเลยนะคะ ว่าจะได้อย่างไร
จากเมื่อคืนนะคะ
สวยงาม
เราเอาต้นไม้ลงก็ค่อนข้างจะยุ่งนิดนึง เพราะบริเวณของเรานั้นจะเต็มไปด้วยต้นไม้เก่านะคะ ที่เราปลูกเอาไว้เดิมๆค่ะ ตอนนี้พอได้ต้นไม้มาปลูกบริเวณนี้ก็เลยกลายเป็นส่วนรกค่ะ ก็เลยต้องมาปรับแก้ปัญหาโดยเราจะต้องเอา บางส่วนออกนะคะ อย่างเช่นต้นจันผาสองต้นที่ตั้งตระหง่านอยู่บริเวณนี้นะคะ เราก็ปรึกษากันแล้วล่ะค่ะ ก็คงจะต้องย้ายนะคะ ย้ายเอาไปไว้ในที่ที่เหมาะสม ที่ที่จะเหมาะสมก็คือบริเวณหน้าบ้านนั่นแหละค่ะ
นะคะ ตอนนี้เราก็ต้องมาขุดหลุม เตรียมไว้ก่อนนะคะ เราก็ขุดลึกพอประมาณค่ะ เพื่อเราจะต้องเอาต้นนี้ลงนะคะ ให้ลึกหน่อยจะได้ไม่ล้ม ตอนนี้เรายังไม่มีไม้ค้ำนะคะ ค่ะเราลงไปแล้ว ส่วนต้นที่สองค่ะ นี่ก็เช่นกัน นี่ค่ะ เราเอาเขามาไว้คู่กันอยู่ตรงนี้นะคะ เขายังคู่กันเหมือนเดิมนะคะ ไม่แยกจากกัน
ค่ะ ประสบผลสำเร็จทุกอย่างนะคะ ผลงานของเราตั้งแต่เช้านะคะ เราก็บริหารจัดการต้นไม้ที่เราได้มาอย่างไม่ได้ตั้งใจ
การของเรา
นะคะ นี่เป็นต้นแรกนะคะ ก็คือต้นล่ำซำค่ะ สวยมากเลยนะคะ
ผลงานของเรานี่สวยไหมคะเพื่อนๆด้านหลังของคุณครูนี่ค่ะ นี่ ให้ดูแต่ต้นล่ำซำก่อนนะคะ ยังไม่ให้ดู ผลงานที่เราเด็ดดอกไม้สะเทือนดวงดาวค่ะ หลังจากปลูกล่ำซำแล้วเราก็จะต้องรื้อ <laughs> เราคุณครูก็จะให้ดู before กับ after นะคะ before ก่อนที่จะมีต้นล่ำซำ
บริเวณนี้นะคะที่คุณครูนำล่ำซำมาปลูกนะคะ เดิมก็จะเป็นในลักษณะที่เรามีต้นไม้หลากหลายชนิดนะคะ ส่วนที่เราจะเอาออกก็คือจันผาแล้วก็ต้นไม้เล็กๆค่ะ
กับ after นะคะ before ก่อนที่จะมีต้นล่ำซำแล้วก็หลังจาก ได้ล่ำซำแล้วก็ปรับปรุง ต้นไม้ที่อยู่บริเวณด้านข้างเอาออกนะคะ ก็ค่อนข้างยุ่งถึงต้องใช้เวลาที่เราทำนั้นน่าจะเกิน3 ชั่วโมงค่ะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 17 นาฬิกานะคะ คุณครูกับลูกก็มาถึงสวนแล้วนะคะ เพราะเรายังมีเป้าหมายแล้วก็ยังจะต้องปลูกต้นไม้อีกหนึ่งต้นที่เอามาไว้เมื่อคืนนะคะ เมื่อคืนไม่สามารถจะปลูกได้ เพราะว่าน้องที่เป็นเจ้าของสวนนะเขามาส่งมืดมาก เราก็เลยต้องให้เขามาส่งที่สวนตอนใกล้พลบค่ำค่ะ วันนี้เราหลังจากเราปลูกต้น ล่ำซำกันเรียบร้อยแล้ว เราก็เลยจะต้องมาปลูกอีกต้นหนึ่งคือต้นแผ่บารมีแดง เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าเราจะปลูกไว้ตรงไหน แล้วก็ ปลูกกันยังไงนะคะ เพราะว่าคุณครูช่วยกัน2 คนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ
นี่เราขุด อาจจะเป็นที่มัดตุ้มเหรอ พอแบบคลาย
หันหน้าทางไหนชอบ
เล็งข้างหน้า
สวยเลย
หันหน้าไหน
ให้ตรงฝ่ามือไปฝ่ามือนิดนึงเนี่ยหาหน้าไม่ต้องหันเลย
ไม่ใช่หมุนหมุนหมุนไหม
ถูกแล้วเดี๋ยวบิดฝาไปหน้านิดนึงเอามือฝาไปข้างหน้านิดนึง นั่นแหละ
หลังไปนู่น
ขยับต้นหมุนตอนนี้ ลงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ กำลังจัด หน้าจัดหลัง โอเค โอเค เลี้ยงน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จัด ทิศทางให้สวยงาม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปลูกต้นแผ่บารมีแดงเรียบร้อยค่ะ ก็ตอนนี้ก็ใกล้ๆจะ6 โมงแล้วนะคะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงเศษก็เสร็จนะคะ เพราะว่าเรา ช่วยกัน สองแรงแข็งขันนะคะ ตอนนี้ ก็เรียบร้อยสวยงาม ให้น้ำไม้ค้ำทำเรียบร้อยแล้ว ก็คุณครูก็จะขอปิดคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดถูกใจคุณครูด้วย เราจะได้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ